สวัสดีครับผมครรชิต ครรชิตครับผมนะครับ ทีมงานแทรกเตอร์ดำนิวฮอลแลนด์อุทัยธานีนะครับเนาะคลิปนี้นะครับผมจะพาไป รีวิวรถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่นเอ่อซีรีส์ ที ดี ห้า นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าผมจะ รีวิวเป็นรุ่นไหนนะครับในตระกูลของ ที ดี ห้า นะครับก็จะมี ที ดี ห้าจุดเก้าศูนย์ Cab นะครับ อ่าเป็นแบบตู้แอร์นะครับแล้วก็ ที ดี ห้าจุด หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับขนาดร้อยแรงนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ที ดี ห้าจุด หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นร้อยแรงเอ้ยร้อยสิบแรงนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าผมจะไปรีวิวรุ่นไหนนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับอย่ารอช้าเลยนะครับไปก่อนเอ่อก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทั้ง YouTube และทางช่อง Facebook นะครับไปแล้วครับไปไปชมพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเอ่อโฉมรถของรุ่น ที ดี ห้าจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับขนาดหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อเป็นแบบหลบนะครับก็คือแบบไม่มีตู้แอร์นะครับเป็นแบบธรรมดานะครับนี่ รถนะครับชมรถนะครับอ่า รถรุ่นนี้นะครับจากพื้นดินถึงหลังคานะครับสูงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวไปดูขนาดยางหน้ากันนะครับขนาดขนาดยางหน้าตัวนี้ให้มาที่ ขนาดยางอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับเนาะอ่าส่วนเรื่องยางหลังนะครับให้มาที่ขอบเอ่อขนาด สิบแปดจุดสี่สามสี่ นะครับ แปดจุดสี่สามสี่ นะครับ นี่ ให้มาพร้อมเวทหลังเลยนะครับ เนาะส่วนตรงนี้นี่โฉม เดี๋ยวพาไปชม จุดอื่นๆของตัวรถนะครับ ส่วนเรื่องคาหน้าก็เป็นคาหน้า นิวฮอลแลนด์เองนะครับ ใหญ่แข็งแรงบึกบึนนะครับ เนาะ ดูเครื่องยนต์กันครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ อ่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบชาร์จนะครับ นี่เครื่องยนต์สี่สูบ เทอร์โบชาร์จนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบชาร์จพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ปั๊มอินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเอ่อตัวนี้เป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับสองชั้นนะครับนอกในนะครับแล้วก็มีระบบเอ่อดูดอากาศนะครับ ไอ้ดูดฝุ่นโทษทีดูดฝุ่นนะครับ ออกเองนะครับ ถ้าเป็นฝุ่นหนักก็จะดูดออกเองนะครับตัวนี้เนาะ เครื่องยนต์ พาชมเครื่องยนต์นะครับ นี่ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบชาร์จนะครับ ให้แรงบิดนะครับคันนี้ให้แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับและมีแรงบิดสำรองอีก สามสิบ จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ อ่า นี่โฉมหน้าของ ที ดี ห้าจุดหนึ่งร้อยสิบ นะครับอ่าก็ขนาดหนึ่งร้อยสิบแรงม้าเรานี่เองนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวผมพาไปชม ด้าน ห้องโดยสารนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งแบบ ตู้แอร์และแบบธรรมดานะครับอืมตัวนี้ ขึ้นมานะครับก็ถ้า ฝั่ง ซ้ายมือของผู้ผู้ขับนะครับคันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับเบรกมือ ตัวนี้เป็นใส่เกียร์ พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบนะครับรอบห้าร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เลือก ระบบ พี ที โอ นะครับว่าจะ ใช้ตามรอบ พี ที โอ หรือจะใช้ตามรอบล้อนะครับตัวนี้เนาะ คันนี้ก็จะเป็นระบบสองเพลานะครับสองเพลาสี่แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นคันโยกตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนเรื่องระบบเกียร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อสิบสองเกียร์เดินหน้า สิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับสิบสองเกียร์ยังไงก็คือเกียร์เกียร์หลักนะครับก็จะมีหนึ่งสองสามสี่นะครับ มีหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็จะมีคันโยกตัวนี้นะครับอ่า มีหนึ่งขีดสองขีดสามขีดนะครับก็จะเป็นแบบเอ่อ low medium high นะครับตัวนี้ก็มีสามเกียร์ก็ เป็นสิบสองนะครับอ่าตัวนี้เนาะ อ่า ถัดมาเป็นระบบไฮดรอลิกหลังนะครับก็ชุดนี้ก็จะเป็นยกหางหลังดาร์ฟนะครับเนาะ ถ้า นิวฮอลแลนด์นะครับขาดไม่ได้เลยคือ Lift-O-Matic นะครับตัวนี้ นี่ระบบ Lift-O-Matic นะครับ เนาะ อืมตัวนี้คันโยกสองสองตัวนี้นะครับ สีฟ้าและสีเขียวนะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นจุกน้ำมันใช้ภายนอกนะครับจะใช้น้ำมันภายนอกตัวนี้นะครับเนาะ ดู หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ power shuttle นะครับ เกียร์ power shuttle อ่าเดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ อ่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ นี่ นี่ สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับ สำหรับเจ้า ที ดี ห้า จุดหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์หรือธรรมดาแบบนี้ก็ เกียร์เดียวกันนะครับ เพียงแค่แตกต่างกันที่เอ่อ ห้องผู้โดยสารนะครับ จากตัวนี้จะเป็นธรรมดาและ ตู้แอร์แค่นั้นเองครับ ด้านท้าย พามาชมด้านท้าย นะครับ ด้านท้าย แขนยกนะครับ ตัวนี้ยกได้สามตันห้านะครับ ยกได้ที่สามตันห้านะครับ แขนใหญ่นะครับ ให้แขนมาขนาดใหญ่เลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะครับนี่ คันโยกที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ด้านบนสีเขียวและสีฟ้านะครับ อ่า มีกระบอกช่วยยกให้สอง สองข้างนะครับ ซ้ายและขวา นะครับ มีกระบอกให้ช่วยยกให้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ด้านท้ายจะเป็นเพลาแบบ ทด นะครับ ทดตรงดุมล้อนะครับ อ่า นี้เป็นตรงสะโพกนะครับ นี่ตรงดุมล้อนะครับ เป็นเฟืองทดแบบ อ่า แข็งแกร่งสำหรับนิวฮอลแลนด์นะครับ นี่ทั้งซ้ายและขวานะครับสำหรับเจ้า ที ดี ห้า นะครับ ตระกูล ที ดี ห้า นะครับ อ่า จะเป็นเฟืองทดแบบนี้นะครับ แต่แตกต่างจากเอ่อรุ่น ที หกพัน นะครับเนาะ อ่า แต่ความแข็งแรง ทนทาน ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ตัวนี้ ถ้า พี่ๆคนไหนนะครับ สนใจมาดูรถได้นะครับ ที่แทรกเตอร์ดำ นิวฮอลแลนด์อุทัยธานีนะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองสวงนะครับ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปักหมุดมาได้ครับนี่ ที่แทรกเตอร์ดำนิวฮอลแลนด์อุทัยธานีนะครับ เราปักหมุดให้แล้วนะครับ อ่า ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถว หนองฉางนะครับ ร้านผมก็จะตั้งเอ่อตั้งอยู่ ใกล้ๆกับสี่แยกร่อมเสือโฮงนะครับ อ่า ตรงเยื้องๆกับตรงข้ามกับเอ่อ เกษตร อำเภอหนองฉางนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาผมครับ ที่เบอร์ผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด นะครับ หรือ add ไลน์มาได้นะครับ ขอ location ผมได้นะครับเนาะ ตัวนี้ วันนี้ผมครรชิต ครรชิตครับผมนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้า เออ ผมอย่าลืมนะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องผมครรชิต ครรชิตครับผมนะครับ อ่า ผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ